ไข่บ่พี่น้อง ลุ้นเด้อ ป๊าดพี่น้อง ต้มอึ่งอีกแล้ว โอ้โห นี่ฮะผม อึ่งเผาพี่น้อง โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับผม อึ่งเผา อึ่งไข่ แต่บ่รู้ว่ามีไข่บ่นะ มาพี่น้อง มื้อนี้บ่ต้องเว้าหลาย กินต้มอึ่งแซบๆ นำกันนะครับผมพี่น้อง กินข้าวแลงข้าวงายครับพี่น้องครับผม มื้อนี้กับต้มอึ่ง อึ่งเผานะครับผม จักไข่บ่ไข่ล่ะ กับจิ้มกับน้ำพริกนะ นี่ ไข่บ่ ไข่บ่ ไข่บ่พี่น้อง ลุ้นเด้อ เหนียว ต้มบ่เปื่อยปานใด โอ้ บ่ไข่ครับ บ่ค่อยไข่ บ่ไข่บ่ครับพี่น้อง โอ้ เนี่ย บ่ไข่ บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้ต้มใส่ยอดมะขามอ่อนนี่เขา แล้วก็ใส่ใบกะเพรานำ เฮ็ดกินแบบธรรมดาธรรมดานี่ล่ะ อึ่งบ่ไข่ครับพี่น้อง เสียดายบักคักเลย ตัวนี้สิไข่บ่พี่น้อง ลุ้น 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 บ่ไข่อีกแล้ว โอ้ย บ่ไข่พี่น้อง ออกมันๆ ในบรรดาอึ่งกบนี่ ผมว่าอึ่งแซ่บกว่ากบเลย มันออกมันๆ กระดูกกรอบๆ นะ คันเฮาต้มเปื่อยๆ แน่นี่ โอ้โห แม่นมีไข่นี่แฮ่งสิสุดยอดครับพี่น้อง มันสิไข่บ่ นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งทรงบ่น่าสิไข่ดอก เสียดาย มันบ่ไข่ โอ้ นี่ก็บ่ไข่ นี่ บ่ไข่ครับพี่น้อง กระดูกกรอบๆ ต้มเปื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ต้มบ่เปื่อยปานใดนะครับพี่น้อง หิวข้าว คันต้มเปื่อยๆ มันต้องใช้เวลาโดน ใส่มือโลดเด้อ โอ้ กินส่ำนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อน มีแฮง มีแฮง โอ้ อิ่มแล้วครับพี่น้อง กินส่ำนี้ก็ได้ ข้าวเหนียว 5 บาทห่อเดียว อิ่มแล้ว